ตาเปิดจับสัวปุ่นนาลักสปัวติงนะไอ้วันนี้วัยรุ่นเมกาวันนี้วัยรุ่นดูไบวันนี้วัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะเกมนี้นะครับเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะครับในโลกอนิเมะ One Piece นะท่านผู้ชมนะมีให้เล่นในส่วนของ พี วี พี แล้วก็ พี วี อี เลยนะครับอ่า พี วี พี พี วี อี หมายความว่านะครับท่านผู้ชมนะ สามารถเล่นแบบแนวเนื้อเรื่องก็ได้นะหรือว่าจะเล่นแบบว่าแนวต่อสู้ พี วี พี กับผู้เล่นคนอื่นก็ได้นะครับมีตัวละครให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับอันนี้เป็นเซิร์ฟจีนเนาะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำใจใต้คลิปนะจ๊ะกดตรึงมาก็ดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับอย่างแรกพี่ก็จะมาเคลียร์ภารกิจรายวันของพี่ก่อนพี่จะมาเล่นเจ้าตัวอ่าเบอร์เจสจีซัสนะท่านผู้ชมนะเกอตึงนี่ตัวนี้เองนั่นเอง แต่ไม่เอาตัวนี้ลงด็อกคนดูมันไม่ตึงต้องตัวนี้ อีเฮ้บวย เอาตัวไหนลงอีกโอเคแชงคูสนะไปซาโบก็ลูฟี่ รับรองว่าตึง ตึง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  มาเลยครับน้องๆเฮ้ย อยู่ไปก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ มัดเดียวล่วงโคตรตึง เฮ้ย
ルフィはいいやつだろ。
พี่โคงจะโหดเกินไปไหมอะครับน้องๆมาว่ามาว่าโคตรีโคตรึงอ่ะ มาต่อไปด้านไหนครับ ก็ได้หมดแต่สดใสเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ เฮ้ยนี่จัดตัวเข้าเหรอโอเค ตัวเรามันตึงเกินหรือยังไงนี่ฮึ ไปเลยดิ เย้ เอาชนะเฉยเหรอโอ้เกิน นี่อันนี้ผมมาเล่นเก็บเกาะไอ้เฉยไอ้เก็บไอ้ภารกิจรายวันนี่เฉยนะคนดูนะ แต่ผมจะไปเล่นแบบ พี พี ให้ดูเลยนะครับคนดู นี่ พี พี ตึงๆมาดิครับน้องๆร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนเติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนสามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมและถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วยเอาล่ะไปสนุกกันเลย เย้เอา Jesus Burgess ลงไปดีกว่านะ มาว่าเคอร์ตรี ตอนแรกก็จะเอาบาโทโลมิโอลงไปนะแต่มันมันตึงโพด <laughs> เดี๋ยวเขาจะแบนไม่ให้เล่น เอ้ยรอนานเถอะว่า เอ้ยมาละมาละ พวกไอ้เจ๊กมันไปไหนพวกไอ้เจ๊กเอ้ยเอ้ยเจอตัวตึงนะนี่ มีแชงด้วยว่ะ <coughs> อร่อยเลยดิรอบนี้ สวยอันนี้เป็นแบบ พี วี พี นะคนดูนะ สวยนี่นี่อย่างเงี้ยนะ ระเบิดตัวครับโคตึงโคตึง อุ้ย เออเออเออ สวย นี่เดี๋ยวเป็นครับเป็นไงล่ะ วู้ฮู้บึ้ม สวย โอ้โหนี่กระแทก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 สวยอือเตะทีนึง เหยียบครับ เหือตึง มาดิมาดิ เออเป็นไงล่ะแรกเลยดิสวย ตัดติดคอมโบได้ไงวะคนดูนะงงเลยเฮ้ย พี่โคกแม่งตึงจาน skill ก่อนเลยครับเจอแข้งเจอแชงอย่างนี้ ขอโทษนี่ทุบทุบทุบ เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดโคตรตึงแห่งกลุ่มโจรโจรสลัด หมวกหนวดดำไม่ใช่หมวก โอเคฟูบึ้ม อืม เออ โอ้ย สวยสวยสวยคนดู นี่เนี่ยครับนี่เนี่ยครับ มาว่ะมาว่ะ ขอโทษนี่ทุบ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  เอาว่ะเอาว่ะตึงจัด เออ นี่เนี่ยครับสวย ต่อยหนึ่งทีเออ ตึงโพดหัวหน้า มาดิมาดิ skill สวนหนึ่งที เหยียบครับ ว้า ต่อยต่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอกับโซโลโนตรึงด้วยโซโลหรอหื มาดิมาดิคนดูโอ้โหโหดจัดจัด ว้า นี่เลยครับถีบอัดไปก่อนสวย อืมอืม ทุบครับ เบอร์จีเราตึงอยู่แล้วนี่เลยเตะทีหนึ่งสวยสวยวี เบิ่มเบิ่มสักหน่อย สวยครับ อืมช่วยแล้ว โอ้ย เหยียบสวยโอ้โห นี่เป็นไงมวยปั้มแห่งวันพีช มวยปั้มแห่งวงการวันพีช ล่วงแล้วน่ะตายดิครับคนดูจะไปเหลืออะไรนะ โคตรตรึงโคตรก๊อตเลยอ่ะพี่ มา เย้รับของชิวๆฮะด่านต่อไป let's go let's go ซะ เย้ เฮ้ยรอบนี้เจอคนแน่เลยโอ้โหแม่งเจอตึงนะนี่ดูจากทรงแล้วนี่ เมื่อกี้นี้เจอบอส สวย นี่เลยครับ นี่อุ้ย โอ้ เจอตึงว่ะเจอตึงว่ะเจอโดฟามิโก้โนตรึง คือคือ สวยนี่เลยครับเฮ้ยติดได้ไงมะ เอื้อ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  โอ้โหจัดโหดจัดเออ เปิดมาก็งง เปิดมาก็งง แน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบอร์เจ็ดเราล่วงนะนี่ <laughs> โอ้โหตายเลยตายฟรี ทำไมเป็นงั้นล่ะ นี่ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ นี่โอ้โห กดไม่ทันโอ้โหโหดโพดพี่เฮ้ยไอ้จิ๊กนี่มันโหดจังวะ เวอร์เกินไปละจิ๊ก เวอร์ นี่เนี่ยไอ้เจ๊กไอ้เจ๊ก มึงเล่นวิดคนแล้ว เล่นวิดคนแล้ว นี่ สวย อุ้ย ฮิวสวยยิสุ ปัง บาซูก้า นี่เนี่ยครับ สวย สวย ไอ้ซัว <laughs> ล่วงเลยครับโดฟามิโก้นี้ ไปเกิดใหม่ไซน้อง เอ๋มันปืนของกัน โอ้โหแตกเลยครับโดนเข้าไปขนาดนั้น เหยียบ สวย อืมเออ โดนได้ไงวะ โอ้เจอตัวเจอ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 ตัวเล่นเป็นคนดู เหยียบ ว้าล่วงเลยแม่งเอ้ย เอ๊โหดเหมือนกันนะเราเนี่ย นี่เนี่ยเว้ย อืม โอ้อะไรวะ โอ้โห เรียบร้อยคนดูร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย โอ้โหซับอย่างแรงเลยนะ เออ โดนเหลา <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งเลย มันสับเราเป็นปูเป็นปลาเลยคนดู นี่เนี่ยครับสวย แม่งเอ้ยซับพิษด้าน นี่โดน มาดิมาดิ อืม อืม อืมเรียบร้อยครับคนดูจบแล้ว <laughs> ปล่อยเมา ปล่อยเมาได้ลี <laughs> ล่วง โอ้ยเจอตัวตึงนะเนี่ยโอ้โหคนดูแม่ง หนักอยู่เจอตัวตึง ตัวตึงตัวตึงตัวเปียะ มาไม่เป็นไรคนดูนะ มาต่อเลยดิเรา ก็ยังได้อยู่นะจ๊ะน้องๆ ตัวตึงของเทรเทรวะ รอครับคนดูมาเด้มาเด้ อืมอืมสวย โอ้ เอาดิอุ้ย สวยเบอร์เจ็ดกับเบอร์เจ็ดเจอกัน เฮ้ อุ้ยโดนได้ไงวะคนดู อู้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  โอ้โหเจอตัวคอมโบโหดซะด้วย แอ อืมสวย เฮ้ย นี่เลยครับสวยทุบทุบ เออ เออเอาดิ สวยนี่นี่ เยอะเลย ทุบทุบ นี่ล่วง <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเบอร์เจสปะทะเบอร์เจส วู้ฮู้ ฟิว อุ้ย โอ้เรียบร้อยคนดู อย่างงี้เออเจ็บนักเออเออ โอ้ฟันโหดอยู่นะบอกเลย เฮ้ย <laughs> ไม่ได้ลุก ไอ้มีฮอกมันโหดจังวะ สวย อืม อืม อะไรหรอ อะไรหรอเคอร์ซัน เคอร์ซัน วอสเคโดวูเดโว อาริกาตูเต ล่วง อืม อืมโดนคืนแล้วคนดูโอ้เจอเจอจัดชุดใหญ่ ชุดใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบอื้อ โปรโวชัยใน โอ้ยกดวืดได้ไงวะเมื่อกี้นี่ skill เนี่ย กูยังชอบเลยคนดู เฮ้ย เออ <laughs> โดนได้ไงวะ มันก็เวอร์ ล่วงนั่นแหละ อันนั้นแหละที่ต้องการนะจ๊ะ แม่งเตะ skill ไม่โดนซะด้วยนะเมื่อกี้นี่ อิซึเกโดวูเดโว อาจูตาปูเต อืม โดนอีกแล้วยาวๆฮะคนดู อืม โอ้ <laughs> ไม่ได้เล่นคนดู เออเออเออ เอาว่ะเอาว่ะมาดิก็มาดิ หืม เรียบร้อยคนดูโดนอย่างนี้ตาย <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะมาโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตุก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า หัวเติง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย